สวัสดีครับ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่งพระธาตุหลวงเนาะ ไปคือเก่าพี่น้อง ทีมงานเนาะ ทีมงานซื้อโลด อยากซื้อโลด ซื้อเอา กินหยัง ฮะ กะเล็มเด้อ กะเล็ม คือกันเด้ว่า คือ มา มา เอากล่องจักบาทดู โอ้ คือ โอ้ย กินไอติม ฮะ มี กินกะเล็มเด้อ กินกะเล็ม
อันนี้หน่อย อันละ 2,000 กีบด้วย
มีลูกชิดบ่ เจ้าใส่ลูกชิดให้
เจ้าคือขายถืก คือของไทยขายแพงกว่านี้
จักบาทนะ
10 บาท
หน่วยละ 30 บ่
ฮะ 10,000 ตอนนี้มากินไอติมเนาะ บรรยากาศพระธาตุเนาะพี่น้อง
อ้ายขอพากน้ำได้บ่ ครับ ไปเอา
โอ้ งามเนาะ หมากไม้นี่
เห็นอันนี้ เห็นเขาตักแล้วบ่มีคนเอานะ เอามาแทน
ตอนนี้ดอกไม้สวยจังเลยครับ สำบายดีทุกคนพี่น้อง ฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆน้องๆมาเบิ่งนำกันเนาะ ไหวอยู่ และ FC ทุกๆคนเนาะ สิได้เบิ่งคลิปนี้ ภาพสวยๆยามแลง
อยู่นี่ ปล่อยอยู่นี่ เขาก็จับมาคือเก่า
ภาพสวยๆยามแลงพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศรอบๆพี่น้อง ชาวต่างชาติพี่น้อง
ธรรมชาติปล่อยมันไป ไปไป
นี่
มา มา ปล่อย ไปลูก
ชาวต่างชาติไปเที่ยวพี่น้อง อันนี้พระธาตุหลวงเด้อ พระธาตุหลวงนครหลวงเวียงจันทน์ เดี๋ยว
ວ່າຈັ່ງໃດ ພໍ່ໜຸ່ມຢູທູບເບີ.
ตอนนี้เจ้าพุทธรูปของ อันนี้ดอกจำปาเนาะครับ อันนี้ดอกจำปาเด้อพี่น้อง นี่ดอกจำปาเนาะ
ถ่ายนำเราแน่ เจ้าบ่ถ่ายบ่ได้เด้ เป็นคนจ่ายเงินเนาะ
ถ่ายภาพยาวๆ นี่พี่น้อง อันนี้ภาพดอกไม้สวยจังเลยจ้า งามหลายพี่น้อง อันนี้พระเจ้าเศรษฐาธิราชพี่น้อง ก็เลยมาตั้งมายืนอยู่นี่เนาะ ใกล้ๆ กับพระธาตุหลวงพี่น้อง พระเจ้าธิราช มากราบไหว้ก็ได้เด้อ ตอนนี้ก็นักเรียนเนาะ ตอนนี้ก็นักเรียน ตอนนี้ก็นักเรียนมาซื้อไอติมเนาะ พวกกะเล็มนะครับ หลายเนาะ บรรยากาศยามแลงก็เริ่มเต็มแล้ว เริ่มมาเรื่อยๆ นะพี่น้อง นี่ได้เห็นตัวจริงเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปกราบไหว้เนาะ พระธาตุหลวงนะครับเนาะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งคักๆ เนาะ ตอนนี้สวย ตอนนี้พระธาตุหลวงพี่น้อง สวยงามจังเลย ได้เข้าไปข้างในเนาะ ไปกราบไหว้เนาะ กราบไหว้สักการะบูชาพี่น้อง บรรยากาศสวย สวย สวย ตอนนี้บริเวณหน้าพระธาตุหลวงเนาะ รอบๆ ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง เดี๋ยวได้เข้าไปข้างในเนาะพี่น้อง ตอนนี้มาเก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ เอาเต็มๆ เลย ตอนนี้บรรยากาศเนาะ เพิ่งเลิกงานเลิกการเนาะพี่น้อง นักเรียน บรรยากาศรอบๆ ตอนนี้กำลังกินไอติมกันเนาะ อาจารย์กับลูกศิษย์นักเรียน สวยมากๆ ครับ บริษัททัวร์จีนบ่ หลายนะพี่น้อง ครับ ให้พี่น้องมาเบิ่งธาตุหลวงนะ ตอนนี้บรรยากาศกำลัง
ถอยไป ถอยไป
บรรยากาศ มาเลย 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 บรรยากาศสวยงามเลยครับ พี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้
โอเคปะ
บาย ตบไป ตอนนี้นักศึกษาเนาะ กำลังย่างแบบนี้อยู่ นี่ก็นักเรียนพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศเนาะ ไอ้นักศึกษาไอ้ลาวกับไอ้เกาหลีเนาะ เป็นแบกกองไปเลยอ่ะ ป๊าด ทัวร์ไอ้เกาหลีกับมาเพียบเลย ดอกจำปา ดอกลีลาวดีพี่น้อง อันนี้เป็นหอพระแก้วนะ อันนี้เป็นหอพระแก้ว ตอนนี้เต็มๆ เลยพี่น้อง เต็มแบบบ่ได้เข้าไป เก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ หลายคนพี่น้อง ตอนนี้กำลังมาหลายเนาะ ฝากบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่แหละพระธาตุ ธาตุหลวงนะครับ บรรยากาศรอบๆ พี่น้องเอ้ย ขอจบคลิปเพียงนี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวปีเตอร์ ไชยะโคสีเด้อครับ เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ ตอนนี้ก็อยู่พระธาตุหลวงเนาะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อครับเด้อ